อนั่งในใกล้ซ้ำได้ก็ได้เนาะ
ผู้นึงนอนผู้นึงนั่งก็ได้บ่
ใกล้ๆกันแบบนี้ก็ได้บ่หนังแบบติดๆกันเลยก็ได้บ่หนังเลย
ได้เนาะ ตุ้มผาพื้นเดียวก็ได้บ่
ผ้าพื้นเดียวกันได้บ่นั่งลม
ได้
ได้อีกโอ้ยใจถึงใจได้ เอฟ ซี ถ้าผู้ได้มากผู้สาวชนเผ่านี่แต่คอยขอบอกไว้ล่ะเงินห้าสิบล้าน
ต้องเตรียมเงินไว้หลายๆอยู่ในห้องน้องนะมีอันนั้นบอลอยู่บอลนอนบ่หรือว่านอนกับสาด
นอนกับซอ
นอนกับสาดซื่อ
มีอะนะมี
มีบ่เสือนอนบ่มี
มีบ่
บ่มี
ๆบ่มี ผ้าห่มได้มีบ่ผ้าห่ม
มีแต่ผืนเดียว
อืมผ้าห่มกาคนกับบ่มี
อยากได้อยู่บ่เสือนอนนะ
อยากได้
โอ้
ตอนนี้เราก็จะขึ้นเฮือนน้องมุด โอ้ยทีมงานเข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของน้อง
โอ้อันนี้เนาะของกินเนาะ อ่า
กินข้าวกับแจวพี่น้อง
แต่ละมื้อเนาะกินอันนี้เนาะโอ้
ขนาดกินข้าวชนิดยังแซ่บเนาะน้องเนาะ
แซ่บ
เฮ็ดจังใดครับบ่มีแนวกินหรอก
เอ่อ
ตอนแรกเลยลวกผักบอน้องมุด
แม่นลวก
ลวกผักลวกผักกินกับแจวพี่น้องเอ้ยผู้
อืม
ขนาดกินข้าวกับแจวกันยังง่า
เนี่ยก็อันนี้นะคนกินข้าวบ่
กินข้าว
กินข้าว
อันนั้นใช่แจวแจวนี่
แจ่ว
บ่ได้พักได้ซะ
เอ้าผักบ่ได้เก็บ
ยังบ่ได้เก็บเด้
ก็ไปเก็บไปแล้วจะมากินกับแจวได้ได้ได้นี่จำแจวลวกผักกับกินนำกันไปกินแต่แจวเนี่ยเออบ่ได้เด้
ไผจะเป็นเคยนะเอาแล้วแม่นั่งเลย
เออมาเบิ่งก่อนคอยเลยคอยคอยคอยงานนี่ต้องคอยกัน
ยันว่าบ่ใส่ใจบ่ใส่ใจยันบ่แซ่บเด้น้องมุดเลย
ใส่ใจ คันบ่ใส่ใจอันจะบ่เป็นแจว
ขนาดกินข้าวกับแจวคือเฮาว่ากันยังง่า
สุดยอดเลยบ่ บ่เผ็ดบ่
คอย
คือกัน
คอยสิกิน
จ้ำคำใหญ่ๆบ่เนาะ จ้ำแบบคำใหญ่ๆให้คอยเบิ่งเนาะจ้ำ
ว้าก็จับคำใหญ่ๆพอดีแหละ
อืมเอาแบบสุดๆให้คอยเบิ่งเนาะ
จำนี่บ่
แม่นแม่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยเอาอีก เออโอ้ยมันยังน้อยโพดนะโอ้ยแหละเจ้า
จะกินคำใหญ่หลาย
อ๋อโถกระลูกกระเพาะแล้วคือจะคอย
คอยสิกินข้าวกับแจ่วก็สิมาเนาะสมเจ้ากันเนาะโอ้
มาบ่ลานี่ กินข้าวอยู่เฮือนกิน
เคยใหม่บ่เลือดยังไงก่อนเคยใหม่
คือว่ากินข้าวมาเมื่อกี้นี่แล้วนะ
กินอยู่เฮือนกับบ่แซ่บจำแจว
แซ่บเนาะ
อันนี้
แสดงว่ายังบ่เคยจักเทื่อนบอกคนที่ว่ามาล้มน้ำเฮาแล้วเขามาห้องนอนของหยังหั่นนะเคยเข้าไปล้มไป
บ่เนาะ
จะว่าตัวเนาะ
บ่เคยดิบ่
บ่เคย
อ่าแม่นอยู่บ่ผู้งามๆเนี่ยนี่
ผู้จบผู้งามปะ
สิบ่มีคนเข้าไปล้ม
บ่ ว้าวอะไร
อย่าไปเสือเราเด้อ
สดเลยยังโสดอะไรบ่ได้นะ
โสด
อืม
โสดอืม
โสดแต่บ่
อย่าไปเสือเล่าผู้นี้นะเราว่าเห็นไผก็งามเบิดเรานะบ่ต้องเสือ
บ่น้องแบบผู้บ่าวขึ้นมานี่แบบ แบบเขาแบบลงไม้ลงมือแบบตัวอย่างว่าเขาลงลืมนอนอยู่นี่เลยนี่ผิดฮีตบ่
ผิด
ผิดฮีตเนาะ
ปะ
อืมปรับไม้บ่ผิด
ว่าอันนั้นที่ว่าเฮานอนเนี่ยแจ้งเพิ่นบ่จังว่าผิดผิดเหตุจนแจ้งเพราะว่าเราก็จะบ่อาจจะหมดประมาณนอนเล่นอยู่ประมาณจักสองสามโมงเช้าเลยครับลงแต่เฮือนนี้ไปแล้วก็บ่บ่ผิดบ่
โอ้ยคันสองสามโมงห้าโมงซะเนาะ
ขอแต่นอนเนาะพิษแล้วเนาะ
อืม
นอนนำกับพิษว่ากันนั่งนะบ่พิษเนาะ
เฮ็ดได้นะเขาจะฮู้ว่าเฮาลักนอนอยู่นี่เอาตัวอย่างว่าสมมุติเนาะ
อ่าสมมุติมานอนแล้วก็จะนอนหมดเด้
เขาเมื่อแล้วเขานอนแล้วเขาเมื่อเนาะเฮ็ดได้สิฮู้ว่าผิดฮีตผู้สาวบอกบ่
เออ
แม่นสาวบอก
เอาคือบอกเอาแต่นอนนำกันอยู่
ตัวบ่เป็นคนนี้ก็บอกความจริงเนาะ
แม่นแม่น
คัน
เพิ่นบ่เคยตัว
ตัวบ่ได้เนาะ
ชนบทนี่
เขาบ่ตัว
อืม
หรือว่าอันคันตัวละยาละพิษผีพิษหยังละผีสิท่วงสิหยังบ่หรือว่าจังใด
มีเออพี่ท่วง
ผีท่วงเลยแม่นบ่
เป็นเจ็บเป็นไข้
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
อ๋อแสดงว่า
บอกดีกว่าเนาะแบบนั้นเนาะ
บอกเอาดีกว่า
บ่บอกแล้วมาเป็นน้ำหลังนี่ก็ยากพี่น้องเอ้ย
เขาเฮ็ดผิด
ผู้บ่าวมาสู้เอาอยู่ในเฮือนเฮาเนี่ยนะค่าดองนี่แพงบ่
แพง
คันว่าเจ้าไปไปมักกันแล้วเจ้าไปอยู่นำนำผู้บ่าวได้ซั่นล่ะบ่บ่แพงบ่ได้บ่ตัวนั้น
ไปอยู่นำผู้บ่าวนะแพงแต่ผู้บ่าวมาสู่นี่
เออแม่
บ่แพง
บ่แพง
โอ้
โอ้ยเฮาก็สิมาสู่เอาก่อนแล้วเขาเนี่ยนะ
บันชวนเด้อ
เออบัดชวน
บันชวน
เราปากบ่เป็น
เออ
กะยา
บ่เฒ่าบ่
ปากบ่เป็นกับมัน
บ่คันเมื่อเฮือนผัวเนี่ยเท่าไหร่
อันนี้เลยเออ
เออเฮือนเราอยู่สนนะหั่นน่ะได้อยู่ผู้เดียวหั่นได้เออ
บ่น้องมดสมมุติว่าคือน้องว่าคารองนี่สมมุติว่าเมื่อเฮือนผัวนี่ประมาณจักล้านเนาะแต่งเมื่อนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบล้าน
ป๊อ
มีหยังในหาเจ็บมัน
ห้าสิบล้านประหารใจอีกแล้ว
ห้าสิบล้านนี่แล้วหมดเลยบ่
ยังมีอีก
ยังมี
มีช่างอีก
ยังมียังอีก
ควายงัว
อ๋อ
โอ้
มีความมีงัวเนาะ
ยันว่าให้ห้าสิบล้านแล้วแล้ว
เออแล้วหมดเลยนะเนาะ
ได้บ่แบบไหนสมมุติว่า
ยังมีหีดอีก
เออมีเหตุเนาะ
อืม
สมมุติว่าผู้บ่าวนี่มักเจ้าแล้วเจ้าก็มักเขาแต่ว่าผู้บ่าวบ่มีเงินห้าสิบล้านเลยสิจ๊ะมีเงินแต่สิบห้าล้านอ้าว
เขาลดลดได้บ่เนาะลดได้
แล้วสิเอาได้บ่
เอาบ่ได้
เออ
บ่ได้
บ่ได้
เฮ็ดหีดเด้
มันต้อง
เฮ็ดหีดยัง
ต้องเฮ็ดเฮ็ดอีก
ยังหลายกว่านั้น
เออหิตหลาย
ยังบ่พอ
อืม
สาวเผาโตนี่เฮ็ดหลายเติบเนาะ
เห็นใช่ว่าลายสมควร
อ่าบัดนี้เอาแต่งเมื่อเนาะนี่เนาะบัดนี้แต่งมาบัดนี้ แต่งเมื่ออยู่สู่ผู้ชายมาอยู่สู่
อ่าผู้ตัวลาผู้ชายหา มาอยู่น้ำเจ้าอะนะ
เออแต่งสู่แต่งอยู่สู่
และ ค่าดองนะหรือว่าห้าสิบล้านคือเก่า
ถูก
ถือ
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ตอนนั้นนะ
ประมาณเศร้า
เออ
ประมาณสามล้าน
ประมาณสามล้าน
โอ้แต่งสู่อันนี้เนาะ
เออแต่
แบบแบบเฮามาอยู่นํ
อืมอืม
อืมแบบทางผัวนี่มาอยู่นํแล้วก็บ่แพงเนาะ
โอ้พี่น้อง
เขามาเฮ็ดเวียกซอยเด้
เออ
ในคนมาเฮ็ดเวียกซอยแล้วค่ารอง
สมมติว่า เขามาอยู่น้ำเฮาแล้วแล้วบัดนี้เขาอะแล้วเขาสิกลับคืนเด้กลับมาอยู่เฮือนเขาแล้วเอาเจ้าเมื่อเจ้าน้องก็ต้องกับเมื่อบ่ บ่เมื่ออีกชนเผ่านี่ถือว่าคันแต่งสู่แล้วซื้อสู่เลยแม่นบ่
อืม
คันแต่งเมื่อเมื่อเมื่อแล้วได้เมื่อเลย
ญาติว่าในอนาคตเนาะ
ในอนาคตผัดว่าจากเมื่อเฮือนผัวหั่นนะอืม
โอ้แสดงว่าคันแต่งเมื่อก็คือเมื่อเนาะ
แม่น
คันแต่งสู้ก็คือสู้พี่น้องเอ้ยร่วมกันบ่ได้เพิ่นว่าเออ
บ่คือทางลาวเฮาเนาะว่าซี่ซะลาวเฮาก็แล้วแต่
แม่น แล้วแต่
ความสะดวกสบายนะ
ทั้งสองฝ่าย
แม่นทางนี้ถือว่าบ่ได้เนาะ
สมมุติว่ามีงัวเอาแบแทนได้บ่
ได้แบ่
อันนี้
ผู้สาวน่ะแบ่เนาะ
เห็นเลย
แบ้นี่ได้แม่นบ่แทนแทนงัวได้แม่นบ่
ได้
แบ่แทน
ควายบ่มี
มันควายเด้
เอางัวแทนได้บ่งัว
บ่ได้
บ่ได้ตัวนี้
ควายนี่ต้องต้องได้ให้เป็นควายตะเลียนี่คือให้เป็นเป็นตะเลียเลยแม่นบ่
แม่
โอ้งัวแทน
เบิ่งลูกลาลูกลาลูกลาจะเว้าดังหลายลูก
โอ้
ตัวใหญ่ซั่นใด
ควายเทิกข้างในบ่
เป็นเป็นโตบักใหญ่เลยบ่ควายหรือบ่ควายน้อยก็ได้
เรียกว่าเป็นเหตุ
ควายหน่อยก็ได้
ควายน้อยก็ได้
ควายน้อยโอ้แบบเป็นเหตุซื่อๆเนาะ
พอได้เป็นฮีดซื่อ
คันบ่มีควายก็แบ่ก็ได้เนาะเพิ่นว่าเนาะแม่นบ่ผู้สาว
แบ่ก็ได้
เงินนี่บ่สามารถลดได้เลยบ่ห้าสิบ ห้าสิบอยู่หั่นเลย
ห้าสิบล้านประหารใจ
ยันว่าจ่ายจะครึ่งหนึงก็ว่าจะชาวห้าล้านไปสิฮะอ้าวจากชาวห้าสองหมื่นถึงสองหมื่นห้าเนาะ
อ่า
เท่าไหร่ก่อน
สองห้าล้านห้าสิบล้านกับตายสองห้าล้านก่อนบ่ได้บ่
จ่ายจะครึ่งหนึงอะนะ
ห้าสิบล้าน
ไปไปส่งจ่ายฮะสองห้าล้าน
เออเขาก่อนครึ่งหนึง
ไปเฮ็ดดอง
เออ
จ่ายอีกสห้าล้าน
เฮ็ดดองนะแต่งเลยจ่ายมัดไปได้เนาะ
อืม
สมมุติเขาบ่มีเลยจะค้างไว้บ่ได้บ่
บ่ได้บ่
สิได้ส่งนางคืน
ตายเลยฉบับคอขาดอย่างเดียว
อ่าก็สงสัยเมียนี่สิได้ไปอันโรงงานตัดหยิบคือเก่า
อืม
เออไปพอ
ถ้าสมมุติว่าเนาะคือเพิ่นว่าแบบติดหนี้ก็บ่ได้เนาะ
แม่
ต้องในผู้ใดสิมาเอาเลยต้องในแม่นหาเงินไว้หลายๆแม่นบ่
แม่นแม่น
ต้องให้ครบ
ต้อง
ต้องให้ครบ
ครบห้าสิบล้านไปสิซะ
เรื่องเงินก็อย่ามัน
ห้าสิบล้านก็บ่ธรรมดาเด้อทุกคนเอ้ย
ห้าสิบล้านปานหัวใจค่าข้าวปุ้นก็ยังบ่พอพุ่นน่ะ
เกือบ
คือเพลงว่า
เกือบฮอดแสนบาทเนาะประมาณแปดหมื่น
เออ
แปดหมื่นได้บ่
ประมาณแปดหมื่น
ประมาณ
มีอยู่เจ็ดหมื่นได้บ่
เดี๋ยวนี้ผู้เนี่ยเรามีเงินอยู่อ่า
เจ็ดหมื่นบาท
เออว่า
บ่ประมาณนั้นไล่ประมาณอ่าสี่สิบปลายล้าน
สี่สิบปลายล้าน
สี่สิบปลายล้านได้อยู่บ่ล่ะเออ
บ่ฮอดห้าสิบ
งัวงัวเนี่ยเราสิอะไร
งัวเราหลาย
มีให้ควายเรามีให้แต่ว่าเงินนี่บ่ฮอดห้าสิบล้านมีอยู่สี่สิบห้าล้าน
เอาให้บ่
ให้ได้บ่ห้าห้าล้านเออ
ได้บ่
ลึกได้บ่เลย
เว้ายากเว้ายาก
ว่ายากเนาะ
ก็ยากค่ะ
ต้องถามพ่อแม่อีกเนาะ
แม่เว้านำพ่อแม่
หรือว่า
อันสมมุติว่าพ่อแม่ว่าอัน ข่อยบ่เอาฮอดพุ่นเด้เจ้าเจ้ากับบ่อันเก่ากับบ่เอาเลยบ่
อืม
บ่เอา
เอ
โอ
อื
อ
้
มอันนี้แล้วแล้วแต่พ่อแต่แม่บ่
คันพ่อแม่ว่ารุดก็รุด
แสดงว่าสุดนำพ่อแม่เด้
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องอันนั้นนะเอาเหล้าให้พ่อเฒ่ากินหลายๆ
ต้อง มาเว้านำผู้ใหญ่
อืม
เออเอาเหล้าให้เรากินหลายๆให้เราหลายเออ
แบบนี้แบบสมัยตะกี้เนาะเข้าทางพ่อแม่ได้ก็ถือว่าโอเคเบิด
เออ เออทางนี้นั่นเขาว่าฮักกันแล้วเข้าไปเว้านำพ่อนำแม่แล้วได้แม่นบ่
ต้องม่อมพอเฒ่าแม่เฒ่าให้เมาก่อนพี่น้อง
อืม
เออคำว่าจังซั่นน่ะต้อง
เว้ย
แล้วก็
เออต้องรับพาตัวลักพาตัวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก่อนแล้วตอนนี้เด้เออ
อืม
จังสิได้ได้ลูกเขยจะสิได้เป็นลูกเขยเพิ่
พี่น้องเอ้ยแม่นแม่นแม่น
ต้อง
นตอนนี้
แบบฮีตแบบแต่เก่าพี่
ลมกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคัก
อ
น้องเอ้ยื
มคือทางนี้นั่นกันนำกันแต่ว่านั่งล้มกันได้
ๆฟังผู้สาว
ได้
นั่งเอ่อนั่งในใกล้ซำได้ก็ได้เนาะ
อืม
ผู้หนึงนอนผู้หนึงนั่งก็ได้บ่
เอ้ยแบบแบบใกล้ๆกันแบบนี้ก็ได้บ่หนังแบบติดๆกันเลยก็ได้บ่หนัง
ติดแบบนี้
ได้
หรือว่าหนัง
ได้เนาะ
แบบนี้เลย
ได้
อืม
แบบคือเฮาสองคนเนี่ย
อืมยามหนาวๆนี่แฮ่งเขานั่งใกล้กันเนาะ
อืม แบบตุ้มบ่อันหัวอันห่มผ้าลายพื้นเดียวกันบ่ได้บ่นั่นน่ะเออ
ตุ้มผ้าพื้นเดียวกันก็ได้บ่
เออพื้นผ้าพื้นเดียวกันได้บ่
ได้
นั่งลมฮะได้อีกโอ้ย
ได้เออ อากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ยสงสัย
ก็ถึกใจนะถึกใจถึกใจถึกใจได้ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดมักผู้สาวชนเผ่านี่แต่คอยขอบอกไว้ล่ะ เงินห้าสิบล้านนั่นแหละ
เขาเบอร์
ต้องเตรียมเงินไว้หลายๆ
เอออืม ตัวนั้นคือห้าสิบล้านประหารหัวใจแหละเออ
โยนให้เลยคันหมักเลย
แม่นๆพี่น้องเอ้ย
อืม
คันสมมุติว่าคือน้องว่าแบบผิดฮีตนี่เขาเอาอิหยังแก้ผิดฮีตนี่
อืม
เอา งัว
เอางัว
ถ้าบ่มีงัวเราแบะได้บ่
อ๋อ
แบะได้
เออฮะ
แก้ฮีตพี่น้องเอ้ย
เอาหมูบ่ได้บ่เนาะเอาหมู
บ่ได้เด้เพิ่นเพิ่นกิน
อ๋อ
ต้องแบ้เนาะ
แบะได้ เออกินแบะ
แบ่เนาะ
โอ้
ต้องแอะอย่างเดียว
อันนี้คือห้องนอนของน้องพี่น้องเอ้ย
หามีตัวอื่น หามีตัวอื่นงัวน้อยก็บ่ได้ ต้องแบะอย่างเดียวทุกคนเลย
อยู่ในห้องน้องนะมีอันนั้นบ่อนอยู่บ่อนนอนบ่หรือว่านอนกับสาด
นอนกับซอด
นอนกับสาดซื่อๆ
บ่ได้เสียนอนบ่
มีอ่ะนะมี
โอ
มีบ่เสือนอนบ่มี
มีเสื่อนอนมีบ่
บ่มี
บ่มี
อ๋อ
ผ้าห่มได้มีบ่ผ้าห่ม
นอนนอน
มีแต่ผืนเดียว
อืมผ้าห่มกาคนก็บ่มี
อยากได้อยู่บ่เสือนอนนะ
อืม
อยากได้
อ๋
โอ
อืม้พี่น้องเอ้ย
น้องน้องยัง
อพี่น้องอยากได้เสือนอนพี่น้อง
ยังขาด ยังขาดเสื่อนอนว่าสิซะเนาะ
เสือนอนผ้าห่ม
อืม
พี่น้องเอ้ย
ผมขาดอยู่เนาะ
ผ้าห่มกับพื้นน้อยๆเพิ่นว่า
เอฟ ซีท่านใดที่อยากสนับสนุนน้องพี่น้องเอ้ย
บ่หนาวบ่หวังสองสามมื้อหลังอะที่มันหนาวๆบ่หนาวบ่น้องหนาวบ่
หนาว
อ๋ออันนี้ก็บ่มีประตูเห็นนะลมบ่ทางเข้าไปเลยบ่ หนาวบ่
ลมพัดเขาอ่ะ
นั่นแหละเบิ่งแต่นี่ก็ยังปูปับปูปับอยู่พี่น้องเอ้ยคือสิหนาว
ลมตีเข้าอยู่พี่น้อง
อืมลมตีเข้าตีเข้ามานี่เฮ็ดได้เนาะอืม
โอ้ยเป็นตาอีตนแท้
อืมบ่ ตอนหนาวๆนี่บ่คิดว่าอุ้ยคิดอยากมีผู้บ่าวนำเขามานอนก่อนบ่บ่คิดนะบ่ นี่อันนี้คือความต้องการของมนุษย์ทุกคนเลยปะ
คิดเนาะ
แม่
ปราศจากบ่ได้บ่ว่าจะเป็น
แม่นๆๆปราศจากบ่ได้
คนเฮาจนขนาดสัตว์ก็ยังจะมีครูไว้ง่ายๆไปเนาะ
ทุกเพศทุกวัย อืม
คนเฮาก็จะมีคือกันว่านะ
ขนาดเกิบยังมีคู่เออว่าซี่ซะ
แม่น
ถือเกิบกินเดียวบ่ได้ได้ต้องมีคู่ได้
ขนาดเกิบยังยังมีครูแต่กูคือบ่มีครูต้องคือเกิบว่าซั่น
เออ เออ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออ เออทุกคนนะ
คือแบบผู้บ่าวขึ้นมาดินนี่ขึ้นตอนดึกตอนอิหยังก็ได้บ่ขึ้นได้ทุกเวลาแม่นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย
สมมุติว่าเฮามาสิสมมุติว่าข้อยคิดฮอดเจ้าสิบสองโมงกลางคืนก็มาก็ได้บ่ขึ้นมามาเอิ้นเจ้าว่าเออ
ได้บ่ อืมประตูก็บ่มีเนาะปิด
ได้
บ่มี
อื
ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ม
ขึ้นได้ยี่สิบห้าชั่วโมง
ต้องต้องต้องปกเนาะขึ้นมาลอยบ่ได้เนาะ
อืม ค่อยว่าสี่สิบแปดชั่วโมง
เออพี่น้องเอ้ย
ขึ้น ขึ้นได้ทุกยามข้อยว่านี่นะอืม
คือแบบขึ้นแบบนี้สมมุติว่าสมมุติผ่านมาบ่มีอีสังเครื่องของเสียบ่ที่ว่าผู้บ่าวเขาลักบ่อีสังบ่หั่นนะ
บ่
บ่มีเนาะโอ้ย่านว่าเป็นโทรศัพท์บ่หรือว่าเสื้อผ้าแผ่นแพนี่เขาบ่ได้ลักเนาะอืมมีแต่ขึ้นมาเล่นซื่อ้ๆ
โอ อันอิหยังเขาผู้บ่าวเข้ามาอันสมมุติขอขออนุญาตจากนอกเพิ่นเนาะสมมุติว่าผู้บ่าวโอ้ข่อยหนาวเด้อข่อยข่อยจะกอดเจ้าขอกอดนี่ก็ได้บ่มันอยู่ในหอ
ถ้าบ่แม่นแผนมันบ่ได้
โอ
บ่แม่นแฟนเอ้าบ่เขาเว้านี่บ่แม่นแฟนใช่อันนั้นน่ะทำแทนบ่ได้เลยเออว้า
้ ต้อง แม่นแม่นพี่
โธ่
บ่ได้
น้อง ต้องถ้าว่ากอดหรือว่าจับอันนั้นอันนี้แม่นต้องแม่นแฟนอย่างเดียวเนาะ
อืม อ่า อืม
โอ
ถ้าว่าเฮาคุยกันอ่าอันนั้นกันนี่สามารถได้แม่นบ่โอ
้พี่น้องเอ้ย ต้อง
้
จัดไปทีมงานเรา
เฉพาะคนของใจเนาะ
อืมคนของใจ
คนไว้
อืม
ทีมงานนี่
สิหลักได้
พี่น้องเอ้ย
คือทีมงานเจาะจงได้อยากให้ฮู้ถึงลึกซึ้งว่าในวิถีชีวิตของเพิ่นนี่แบบใดกันแท้นะเออ
แม่นแม่นพี่น้อง แม่นบ่าวสาวในชนบทเนาะ
เออแม่น
ให้แนมเป็นวิถีชีวิตเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าแนมเป็นแบบอื่น
เออบ่แม่นว่าให้เป็นแบบลามกอนาจารบ่แม่นนะทุกคนเด้ออืม
แม่น อันนี้เฮาศึกษาฮีตคองประเพณีนำกัน
น้อยที่ไปลึกตัว
ว่าเป็นแบบใดแบบใดหั้นนะแล้วก็พอได้ฮู้ไปนำกันเวลาไปบ้านนั้นเมืองนี้เฮาบ่จักก็พอได้ฮู้เนาะ
อืมแม่น แม่น บางทีแบบว่าขึ้นไปบ้านเพิ่นว่าเออบ่กอดลูกสาวข่อยปันหายฮะอา
โอ้ แม่นพี่น้องเราต้องได้ถาม
บางบ้านผัดเออไปจับลูกสาวเพิ่นผัดไหมหั่นนะเออ
อันนี้
แม่นแม่น
อันนี้
บาง
พี่น้องเอ้ย
จับบ่ได้บ่
อืม
กอดบ่ได้บ่
เออ เพิ่นว่ากอดได้จับได้บายได้เฉพาะแต่ผู้เป็นแฟนกันมักกันผู้บ่าว
ผู้บ่าวเฉพาะผู้บ่าวหรือว่าแฟนหั้นนะ
ผู้เจ้า
ว่าซี่ซะ
เฉพาะว่าผู้ที่เราหับได้เห็นบ่
เว้าง่ายๆจะคันอันแล้วแต่เฮาตกลงกันแม่นบ่
แม่น แล้วแต่
ถ้าว่าสามารถคนทั่วไปแล้วบ่ได้เออถ้าว่าเฮามักกันเฮาตกลงกันเฮาลมกันได้แหละได้แม่นบ่อีอีหยังก็ได้อืมโอ้
อืม คือแบบลักษณะสมมุติว่าน้องบ่ฮู้จักผู้บ่าวขึ้นมาแล้วถูกใจน้องนี่ซั่นเขาขอกอดนี่ได้บ่เอาอย่าว่าแบบน้องมักหรือว่าน้องถูกใจเขาหั้นนะ
สมมุติว่าน้องถูกใจเขามักเขาหั้นนะมักผู้บ่าวหั้นนะ
เออ แต่เราบ่เคยรู้จักกันแล้วเขามาล้มน้องทำอิฐน่ะได้บ่แบบนั้น
เออ แล้วสมมุติว่าผู้นี้มาลมนำเจ้าแล้วเจ้ารู้สึกว่ามักเราแล้วว่าเออข่อยหนาวเด้จะกอดเจ้าเด้
เออ
บ่ได้ยังบ่รู้ใจลาว
อืม เอ้
เอ้
ย
ครั้งแรกต้องโดนก่อนบ่
ย
โหและใจอ้ายอ้ายคือกันกับใจน้องหั่นนะเออ
อืม ฟังว่าว่านี่หันบ่แม่นแทนนี่ทำแทนบ่อยากได้ได้ได้เออ
ต้องได้ อืม
เว้าง่ายๆซิซะเออ
ต้องแม่นแฟนหรือว่าล่มล่มกันโดนส่ำใดเอา
เออลมกันก่อนเนาะ
ต้อง
ล่ม
อา
คนต้องคนเขามักจึงกอด
ล่มกันโดนส่ำใดหรือว่าเฮิงส่ำใด
เอ
ได้
จังเป็นจังว่าเอิ้นว่าเป็นแฟนกันสมมุติ
อ อืม
ประมาณจักเดือนจักปีที่ว่าล่มกัน
บ่แม่นว่าผู้ใดมาก็กอดได้มันบ่แม่น
น้องจังเอิ้นว่าใช้คำว่าแฟนได้เอา
อืม
คนนั้นเขาก็
สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนนี่เป็นแฟนกันได้
สองเดือน
โอ้พี่น้องเอ้ย
พอ
คุยกันก่อนเป็นยังวะ
แต่ค่อยว่า
ก็ถือว่าไวเนาะ
อันสองมื้อบ่ได้บ่ซุมันเฮามักกันแฮงเนาะอืมๆเอาประมาณจักสองมื้อซะไปเออได้
อาทิตย์หนึ่ง
อืม
ลมกันหั้นนะมักฮักกัน
ล่มกันประมาณสองเดือนเป็นแฟนกันเพิ่นว่า
อืมจังสามารถเฮ็ดหยังได้
ก็โดนแท้บ่
หลังจากนั้นก็ต้องแม่นตามใจบัดนี้เนาะเฮ็ดหยังก็ได้เนาะ
อืมถ้าลมกันแล้ว
โอ้พี่น้อง
โดนเนาะ
เข้าใจกันแล้วถือว่าอิหยังก็ได้แม่นบ่ตามใจ ตามใจแฟนเลย อืมหานเห็นบ่เพิ่นงึกหัวรถสบายได้อทุกคนนะ
เพราะว่า ถ้าว่าร่วมกันประมาณนั้นก็ถือว่าสามารถแต่งงานกันได้แม่นบ่โอ้พี่น้องเอ้ยแสดงว่าใช้เวลาบ่โดนที่ว่าร่วมทางสาวชนบทเฮาเนาะ
อืม
ใช้เวลาจะเบิ่ง
สามารถแต่งงานประมาณสองเดือนเพิ่นว่า
สอง สองเดือน
โอ้ดนเติบได้สองเดือน
สองเดือนถือว่าสอดนได้
โดนเนาะ
ดนหรือบ่ดน
เออ สองทิศบ่ได้บ่สมมุติเฮามักกันเฮาหักกันนี่
มันดนโพดยันเจ้าเปลี่ยนใจเนาะ
ได้อยู่บ่ เออแม่นแหละจักข่อย
อื ม
มันเห็นผู้หล่อ
หรือเจ้าอะนะสิเปลี่ยนใจหั่นนะมันดนได้สองเดือนนี่หกสิบวันนี่มันบ่ธรรมดาได้เออ
อืม
มันจืดมันจางไปบ่
อืม
ต้องได้เที่ยวมาหาตลอดได้แบบนั้นเลย
ครับ แม่นแหละ
เออเฟซเฟซน้องซื้อได้ได้เฟซน้องนะ
อืม
บ่มีโทรศัพท์
บ่มี
เอ้า
เอ้า
บ่มีโทรศัพท์ใช้บ่น้องอ๋
โทรศัพท์ เอ้า
ป้าบ่มีเงินหน่อย
อ
สิติดต่อน้องในทางใดซั่นฮู้นามได้น้องอยู่เฮือน
มาหา
ตอนแรกบ่ส่วนหลายน้องอยู่เฮือนนะ
ตอนแลง
น้องบ่มีโทรศัพท์ใช้
โอ้พี่น้องน้องบ่มีโทรศัพท์แล้วก็บ่มีช่องทางติดต่ออีกจักสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
อ๋อพี่น้อง
บ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์ใช้เนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่มื้อหน้าอ้ายจังสิมายามใหม่เนาะ
อิหยังก็น้อง น้องน่ะบ่มีโทรศัพท์ซะบ่
แม่น
เฮ็ดเฮ็ดจังได๋จังสิอั่นเอ่อติดต่อก็ได้สมมุติว่ามีผู้บ่าวมีหยังเนาะเพิ่นอยากเอฟ
อืม
ซี หั้นนะเพิ่นเห็น
อยากช่วยอยากเหลือเนาะ
เรามีโทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์ใช้เนาะ
น่ะนะอยาก ช่วยเหลืออยากล้มนำอยากรู้จักหั้นนะเฮ็ดได้สิได้ฮู้บัดนี้เอ้อ
บ่มีช่องทาง
อืม
คือว่าบ่มีช่องทางติดต่อเลย
ติดต่อพี่น้องเอ้ย
บ่มีช่องทางติดต่อพี่น้อง
มีแต่ว่ามาหาเองเนาะ
เพราะน้องบ่มีโทรศัพท์
อืม
เราบ่เคยใช้โทรศัพท์
บัดไปสวรรค์เด้ซะ
ไปสวรรค์ก็มีเงินสองล้านห้าก็ซื้อข้าว
เอ
เอ
โอ้ได้เงินซื้อ
า
อ
ข้าวเบิด
ได้เงินแล้วมาซื้อข้าวก็เลย
อืมๆๆๆพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้สู้ๆน้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะมันนี่ชีวิตของคนเรามันเลือกเกิดบ่ได้ผู้ใดก็อยากห่างจากมีเบิดนั่นแหละแต่ว่า
อืม ฮะ กลับก่อนเด้อน้องเด้อ
สบายกลับก่อน
อืม
มื้อหน้าสิมาเยี่ยมมายามใหม่
สู้ๆอ่ะโอเค อืม
ชีวิตของน้องมุดสาวตะโอยคือเพิ่นเล่าให้ฟังคือในคลิปนี่แหละก็ถือว่าเป็นตาสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นก็อาศัยแบบปลูกมันหรือว่าเฮ็ดไร่น้องไปทำงานเงินเดือนเดือนหนึ่งสามล้านไปสองเดือนก็หกล้านเหลือค่าใช้จ่ายอยู่กินก็เหลือสองล้านห้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ากลับมาเฮือนแล้วเพิ่นซื้อข้าวเบิดว่าสิซื้อโทรศัพท์แต่ว่าตัดสินใจเอาเงินไปซื้อข้าวก็ถือว่าดีที่ว่าน้องคิดแนวนั้นพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์จั่งเอาไว้นำหลังอีกน้องก็ว่าเพิ่นว่าหยังคือความต้องการของน้องอยากได้เสื้อนอนพี่น้องกับโทรศัพท์ตามที่เราสังเกตเบิ่งน้องเว้าคันว่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากซื้อให้ก็สามารถสนับสนุนได้เด้อพี่น้องเอ้ยติดต่อมาทางทีมงานเราหรือว่าติดต่อมาหาบ่าวไก่โดยตรงก็ได้เฮาก็สินำเอามามอบให้น้องถือว่าเส้นทางมันสิไกลก็อย่าอยากให้น้องได้ใช้โทรศัพท์นำหมู่คลิปนี้ก็สิปิดไว้สั้นไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมาเบิ่งรับชมให้กำลังใจเฮาสิเดินทางกลับก่อนมื้อหน้าสิมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องใหม่พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนบ๊ายบาย